จับเลย จับเลย เจ็ด เขาเล่าไปเลย เอาผู้หญิงไป เอา มันยอมตายเลย มาแม่ไข่มุก เอาผู้หญิงมาแล้ว <laughs> มันทันได้เซาเมื่อยอยู่ เอามาเลย เอามาเลย เอาแม่ เอาแม่ <laughs> ตายเฉย <laughs> ใครก็เอาโมบายไม่ลง <laughs> มันหลอดเสยอ่ะ <laughs> ถึงลุ่มสกรรม ตายบาน เอาได้เสย เพื่อนก็ไม่ช่วยกัน ออโต้ตายแล้วไปแม่ ตี วาย ถ้าตายออโต้ก็ไม่ตาย มาผู้ชายมา <laughs> บ่ถึง <laughs> บ่ถึง <laughs> ไปแม่ <laughs> แปด เจ็ด <laughs> จะเห็นหน้ามันปะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ วาย ผู้ชายเขาหลอย ได้แล้ว เพื่อนได้หมดแล้ว เอามาผู้หญิง ผู้หญิง <laughs> จังไดมือมันสอดพอออกมา เหยียบเส้นเด้อ ถ้าไม่เหยียบเส้นไม่ได้ดิ ตะวันดา <laughs> มีความกันมือไว้ มา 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 <laughs> ตาย ผู้ใดจับมันแน่ ตายเบิด <laughs> ไปแม่ผู้ชาย สี่ แปด <laughs> เจอ เจอบอส เจอกำปั้นโมบายบอส แปะ แปะ แปะเลย
มันบ่ยอมเลย
พี่เอาผู้ชายไป ถืกรุมสกรรมอีกแล้ว สูหอดบ่มีผู้ซอยนายมาเซล เออ แปด ตีนเป็นหนองเด้อ เอ๊ะ สุกัน สุกับปล่อยอลอตไปตายง่ายโพด เออ ความหวังของหมู่บ้านนั่นน่ะนะ คือบี้มันคักแต่ หุมมันไว้ เมียตาย เออ นายเจมมันจอบเอาอยู่เลยดิ สุดเผลอมาได้ดิ ตาย ตายออกเส้น เก้า แปด สุคือท่ารุ่นมันแต่ แปด ตายเบิด ผู้ใดบายมันบ้างนี่ เอาได้สองคน โอ้ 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 เอา ถืกรุม สู ว่านายมังกรยามไหน แปะตายยามนั้น ตายก่อน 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 เขาอยู่ออกเสียง ผู้ชายเฮาเหลือหน่อย บ่ต้องไปรับ แล่นหนีอย่างเดียว ให้เขาแปะกันเอาเลย หนี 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 อย่าไปใกล้เขา เอ้า <laughs> ได้เสย เส้นอยู่พุ่นแหม อ้าว คืน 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 ตายแล้วออกเส้น สูคือวุ่นวายแท้ นางฝนแดะ นางฝนเสียค่าโง่ตลอดเลย กูได้ยินดังปุก ได้ยินว่าแล่นกายสนามตกหัวสักลงพุ่นเด้อ <laughs> ตาย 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 จะแม่นโง่คัก มา ระวังเขาแกล้งมันอีกนะนี่ เดี๋ยว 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 ตาย ไปบัดนี้ เออ ตบหัวพร้อม เออ สูเฮ็ดบาปมันหลาย เอาให้เวลา 10 9 8 จะพาขึ้นห้องแล้ว 7 6 5